โอ้ยพี่ตีไม่ขึ้นหลายวันนี่น้องๆคิดถึงนะ ไปแอบส่องอยู่ว่าเผื่อจะขึ้นเผื่อจะอะไรไปไม่ทันเขาอีกพอเราส่องก็ไม่เห็นพอเราไม่ได้ส่องเนี่ย เขาขึ้นแล้วเขาขึ้นแล้ว <laughs> ไม่ทันอีกเมื่อเช้าก็ไม่ทันน้องดาเคลียร์อยู่ เขาเรียกออกไปกินข้าว เรียกออกไปกินข้าวก็เลยกลับมาอ้าวไม่ทันแล้วลงแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกเราเข้าใจกัน แล้วก็ไป เที่ยว ไปกินย้อนหลังนะ นี่ พอแล้ว น่ากินมาก เราก็ไปกินย้อนหลังเอาขอบคุณนะคะคุณเคนขอบคุณป้าควรน้องดาคุณหมื่นคุณกาซ่านะคะ ทุกเลิฟทุกไลฟ์เลยนะคะ ปัดไปปัดมา หน้าจอหาย ขอบคุณนะคะมาค่ะเรามาใส่ หลีไฟหน่อยนะคะ ใส่กุ้งนะคะใส่กุ้ง กุ้งสักกี่ตัวดี <laughs> เขาไม่ได้บอกให้ใส่กุ้งนะเนี่ยอันนี้ผ่าหลังเอา ไอ้นี่ออกแล้วนะ เอาเส้นข้างหลังออกแล้ว บางตัวก็ลืมนะเดี๋ยวมองดูนี่3ละ เอาไม่หมดเก็บไว้ให้เขาด้วย3แล้ว เอา3ตัวเองเหรอ เฮ้ย <laughs> เอาสัก5ตัวนะ ใส่บาตรไงใส่บาตรจะได้มีกุ้งให้พระ เรากินเองเราก็ไม่นั่นหรอก สรุปแล้ว6ตัว นี่นะคะพอละพอละ เก็บไว้ให้พี่เขาหน่อยนึง ข้างหลังนี่ไม่ต้องถามเลยนะว่าข้างหลังนี่ยุ่งเหยิงแค่ไหน ข้างหลังนี่ยุ่งเหยิงมากเลย พอลงไลฟ์เสร็จแล้วก็ อะไรนะล้างจานอีกชั่วโมงหนึ่ง นี่ ดูสิคะกุ้ง มาค่ะใส่น้ำ สักประมาณ2 ทัพพีนะ2 หรือ 3นี่แหละ แกงส้มมันก็ต้องส้มหน่อยเนาะ นี่ประมาณนี้ แกงส้ม มองมันมืดๆเนาะ ต้องหันมาถ้าหันไปทางนี้มันก็จะมืดต้องหันมาหาเราเราก็อยากจะให้ดูใน นี้เนาะ พอหันมาทางนี้มันก็จะสว่าง ถ้าหันไปทางนี้มันก็จะมืดๆหน่อย นี่นะคะ แกงส้ม กุ้งหายไปแล้ว <laughs> กุ้งหายไปแล้ว นี่นี่ นี่น่ากินไหม ร้อนๆนะคะร้อนๆชิมอีกหน่อย ส้มหรือยัง ชิมอะไรทีเป็นไอ้นี่เลยนะ ชิมทีเป็นไอ้นี่เลย เป็นทัพพีเลยอ่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ปิ่นโตนะคะนี่ ตักใส่ปิ่นโตเราก็จะใส่กุ้งไปนะคะส่วนเรากินเองนะคะเราไม่ต้องกินกุ้งนะ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ พอแล้วนะคะความเค็มความเปรี้ยว เรา